สิ่งใดมีความเกิดเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมดมีความดับไปเป็นธรรมดา เข้าใจเรื่องกรรม เรื่องควรทราบเกี่ยวกับกรรมทั้ง6แง่มุม ภิกขุทั้งหลาย กรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ นิทานะสัมภวะแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ เวมัตตาแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ วิบากแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ กรรมนิโรธเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ กรรมนิโรธคามินีปฏิปทาเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ คำที่เรากล่าวแล้วดังนี้นั้นเราอาศัยอะไรกล่าวเล่า ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม เพราะว่าบุคคลเจตนาแล้วย่อมกระทำซึ่งกรรมด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ภิกขุทั้งหลายนิทานะสัมภวะแห่งกรรมทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายนิทานะสัมภวะคือเหตุเป็นแดนเกิดพร้อมแห่งกรรมทั้งหลายคือผัสสะ ภิกขุทั้งหลายเวมัตตาแห่งกรรมทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายกรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในนรกมีอยู่ กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในกำเนิดเดรัจฉานมีอยู่ กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในเปรตวิสัยมีอยู่ กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในมนุษย์โลกมีอยู่ กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในเทวโลกมีอยู่ ภิกขุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าเวมัตตาคือความมีประมาณต่างๆแห่งกรรมทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายวิบากแห่งกรรมทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายเรากล่าววิบากแห่งกรรมทั้งหลายว่ามีอยู่สามอย่างคือ วิบากในทิฏฐธรรม คือปัจจุบัน หรือว่าวิบากในอุปปัชชะ คือในเวลาต่อมา หรือว่าวิบากในอัปปรปริยายะคือในเวลาต่อมาอีก ภิกขุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าวิบากแห่งกรรมทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายกรรมนิโรธเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายความดับแห่งกรรมย่อมมีเพราะความดับแห่งผัสสะ อริยอัฏฐังคิกมรรคนี้นั่นเองเป็นกรรมนิโรธคามินีปฏิปทา คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรม ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ ภิกขุทั้งหลายเมื่อใดอริยสาวกย่อมรู้ชัดซึ่งกรรมอย่างนี้ รู้ชัดซึ่งนิทานะสัมภวะแห่งกรรมอย่างนี้ รู้ชัดซึ่งเวมัตตาแห่งกรรมอย่างนี้ รู้ชัดซึ่งวิบากแห่งกรรมอย่างนี้ รู้ชัดซึ่งกรรมนิโรธอย่างนี้ รู้ชัดซึ่งกรรมนิโรธคามินีปฏิปทาอย่างนี้ อริยสาวกนั้นย่อมรู้ชัดซึ่งพรหมจรรย์นี้ว่าเป็นเครื่องเจาะแทงกิเลสเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งกรรม ภิกขุทั้งหลายข้อที่เรากล่าวแล้วว่า กรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ นิทานะสัมภวะแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ เวมัตตาแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ วิบากแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ กรรมนิโรธเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ กรรมนิโรธคามินีปฏิปทาเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบดังนี้นั้น เราอาศัยความข้อนี้กล่าวแล้ว